สวัสดีครับน้องๆ นักเรียนอาชีวะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชางานเครื่องมือกลเบื้องต้นครับสำหรับบทเรียนในวันนี้ เราจะมาเจาะลึกเรื่องเครื่องมือวัดละเอียดกันครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของงานช่างเลยก็ว่าได้ เพราะการที่เราจะผลิตชิ้นงานให้ได้คุณภาพตามแบบที่กำหนดเนี่ย การวัดที่แม่นยำคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือวัดพื้นฐานที่ช่างทุกคนต้องใช้เป็นกันครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลย ก่อนจะไปดูเครื่องมือแต่ละตัว เรามาทำความเข้าใจกันก่อนว่าทำไมเราถึงต้องใช้เครื่องมือวัดละเอียด ในงานอุตสาหกรรมหรืองานช่างกลเนี่ยนะครับ การกะประมาณด้วยสายตา หรือใช้แค่ไม้บรรทัดธรรมดา มันไม่เพียงพอแล้วครับ เพราะชิ้นส่วนเครื่องจักรต่างๆ ต้องการความแม่นยำสูงมาก บางทีละเอียดถึงระดับเส้นผมเลยทีเดียว ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องมีเครื่องมือพิเศษที่ออกแบบมาเพื่ออ่านค่าได้ละเอียดมากๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนรู้เครื่องมือพื้นฐานสำคัญ สาม อย่างด้วยกันครับ คือบรรทัดเหล็ก เวอร์เนียแคลิเปอร์ และไมโครมิเตอร์ครับ เริ่มกันที่เครื่องมือชิ้นแรกที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันดีที่สุด นั่นคือบรรทัดเหล็ก หรือ steel rule ครับ หน้าตาอาจจะดูธรรมดาเหมือนไม้บรรทัดที่เราใช้ตอนเด็กๆ แต่สำหรับงานช่างแล้ว บรรทัดเหล็กคือเครื่องมือวัดคู่กายที่ขาดไม่ได้เลยครับ เอาไว้วัดความยาว กว้าง หนาของชิ้นงานแบบคร่าวๆ ที่ไม่ได้ต้องการความละเอียดสูงมากนัก ข้อดีของมันคือใช้งานง่าย รวดเร็ว และทนทานครับ แต่ข้อจำกัดก็คือมันอ่านค่าได้ละเอียดสุดแค่ประมาณ ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตรหรือ หนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นครับ ถ้าต้องการละเอียดกว่านี้ต้องขยับไปใช้เครื่องมือตัวต่อไปครับ ทีนี้มาดูส่วนประกอบของบรรทัดเหล็กกันชัดๆ ครับ จริงๆ แล้วมันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ หลักๆ ก็จะมีตัวบรรทัดที่ทำจากเหล็กกล้าไร้สนิม เพื่อให้มีความแข็งแรงและไม่เป็นสนิมง่าย แล้วก็จะมีขีดสเกล ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญครับ โดยทั่วไปจะมี สอง ระบบในตัวเดียว คือระบบเมตริก ที่เป็นหน่วยมิลลิเมตรและเซนติเมตร กับอีกระบบคือระบบอังกฤษที่เป็นหน่วยนิ้วครับ เวลาใช้งานก็แค่เลือกอ่านสเกลให้ตรงกับหน่วยที่เราต้องการวัดเท่านั้นเองครับสำหรับการอ่านค่าเหล็กนะครับ วิธีการก็ตรงไปตรงมาเลยครับ สมมุติว่าเราใช้ระบบเมตริกนะครับ ในหนึ่งเซนติเมตรจะถูกแบ่งออกเป็น สิบ ช่องเล็กๆ แต่ละช่องเล็กๆ นั่นแหละครับ คือค่า หนึ่งมิลลิเมตร วิธีอ่านก็คือ ดูว่าปลายชิ้นงานของเราไปตรงกับขีดไหน ก็อ่านค่านั้นได้เลยครับ เช่น ถ้าตรงกับขีดที่ ห้า หลังเลข สอง ก็คือสองเซนติเมตรกับอีก ห้ามิลลิเมตร หรือเท่ากับ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนั่นเองครับ ง่ายๆ แบบนี้เลยครับ ถึงแม้บรรทัดเหล็กจะดูแข็งแรง แต่ก็มีข้อควรระวังในการใช้งานเหมือนกันนะครับ เพื่อให้มันอยู่กับเราไปนานๆ แล้ววัดค่าได้เที่ยงตรงเสมอ อย่างแรกเลยคือ อย่าเอาไปใช้แทนไขควง หรือเอาไปงัดแงะอะไรเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวจะบิดงอเสียรูป ต่อมาคือ ระวังอย่าให้ตกหล่นหรือเอาไปขีดเขียนเล่นบนวัสดุแข็งๆ เพราะจะทำให้ขีดสเกลสึกหรอ อ่านค่าเพี้ยนได้ครับ และสุดท้ายหลังใช้งานเสร็จควรเช็ดทำความสะอาด และทาน้ำมันกันสนิมบางๆ ก่อนเก็บเข้าที่ด้วยนะครับ
ถ้างานไหนต้องการความละเอียดแบบสุดๆ ชนิดที่ว่าพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เราต้องเรียกหาพี่คนนี้เลยครับ ไมโครมิเตอร์ นี่คือเครื่องมือวัดที่ให้ความละเอียดสูงที่สุดในบรรดา สาม ตัวที่เราเรียนกันวันนี้ครับ โดยทั่วไปจะอ่านค่าได้ละเอียดถึง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร หรือ สิบ ไมครอนเลยทีเดียว ซึ่งไมโครมิเตอร์ก็จะมีหลายประเภทแยกย่อยไปอีกนะครับ เช่น วัดนอก วัดใน วัดลึก แต่วันนี้เราจะเน้นที่ไมโครมิเตอร์วัดนอก ซึ่งเป็นตัวที่เจอบ่อยที่สุดครับ
ส่วนประกอบของไมโครมิเตอร์จะดูซับซ้อนกว่าเวอร์เนียร์นิดหน่อยครับ โครงสร้างหลักจะเป็นรูปตัว C เรียกว่าเฟรม จุดที่สัมผัสชิ้นงานจะมีสองฝั่ง คือแกนรับที่อยู่กับที่ และแกนวัดที่สามารถหมุนเลื่อนเข้าออกได้ ส่วนที่เราใช้หมุนเพื่อวัดงาน คือ ปลอกหมุนวัด ซึ่งจะมีสเกลหมุนอยู่บนนั้น และบนก้านปลอกก็จะมีสเกลหลักอยู่ด้วย และที่สำคัญมากคือ หัวหมุนกระทบ หรือ ratchet stop ที่อยู่ท้ายสุด เอาไว้หมุนตอนที่แกนวัดใกล้จะสัมผัสชิ้นงาน เพื่อควบคุมแรงกดให้คงที่ ป้องกันไม่ให้วัด หัวใจสำคัญของการใช้เวอร์เนียร์แคลิเปอร์คือการอ่านค่านี่แหละครับ มาลองดูตัวอย่างจริงกันครับ สมมุติว่าเราใช้เวอร์เนียร์ที่มีความละเอียด เอาละครับ ขยับความละเอียดขึ้นมาอีกระดับกับเวอร์เนียร์คาลิเปอร์ครับ นี่คือเครื่องมือวัดที่ฮอตฮิตที่สุดในวงการช่างเลยก็ว่าได้ เพราะอะไรน่ะล่ะครับ ก็เพราะว่าเจ้าตัวนี้ตัวเดียว สามารถวัดได้สารพัดประโยชน์เลยครับ ทั้งวัดขนาดภายนอก วัดขนาดภายใน และวัดความลึก เรียกได้ว่า สาม ใน หนึ่ง เลยทีเดียว แถมยังอ่านค่าได้ละเอียดกว่าบรรทัดเหล็กมาก ซึ่งความละเอียดทั่วไปที่นิยมใช้กันก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า มิลลิเมตร และ ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตรครับ เดี๋ยว เอาละครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้เครื่องมือวัดละเอียดพื้นฐานทั้ง สาม ตัวไปแล้ว สรุปสั้นๆอีกทีนะครับ บรรทัดเหล็ก ใช้ง่าย วัดเร็วสำหรับงานที่ไม่ต้องการความละเอียดมาก เวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ สารพัดประโยชน์ วัดได้ทั้งนอก ใน ลึก ความละเอียดปานกลาง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิเมตร ไมโครมิเตอร์ เน้นความละเอียดสูงที่สุด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร เหมาะกับงานที่ต้องการความแม่นยำมาก ๆ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ น้องๆ ต้องฝึกฝนการอ่านค่าให้คล่อง และเลือกใช้เครื่องมือให้เหมาะสมกับงานนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในบทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ